สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยว แล้วก็ FC ร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ วันนี้บ่าวนิพล แวะมาอัปเดตร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะ วันนี้ราคาขาย 150 บาทนะครับผม เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ มาเลยนะ ใครที่อยากได้ลูกใหญ่ๆภูสวยๆเป้งๆนะครับ ต้องร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม วันนี้ยังพอมีคิวลูกค้าอยู่นะครับ ลูกค้าก็ต่อคิวเหมือนเดิมครับ มาถึงแล้วก็จับบัตรคิวก่อนนะครับ FC
จับบ้างไม่จับบ้างแล้วแต่พ่อค้าเลย
<laughs> ลูกค้าน้อยก็ไม่ต้องจับ ถ้าลูกค้าเยอะก็ต่อคิวเหมือนนี้เลยเนี่ย ลูกค้าน่ารักมาก ต่อแถวเลยนะครับ เป็นหมอนทองระยอง150 บาทนะวันนี้กิโลกรัมละ150 บาท
กิโลสองจ้า 630 บาท
สุกพร้อมทานเลยแกะ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ
จ้าจ้า
ลูกค้าไม่สะดวกพกเงินสดก็สแกน QR code จ่ายได้เลยนะครับ เป็นพร้อมเพย์นะครับ บ่าวนิพลก็มาอัปเดตมาเกาะติดนะครับ ช่วงนี้
ค่ะใช่ค่ะ
ใครที่อยากปอกทุเรียนเป็นนี่ต้องดูคลิปของบ่าวนิพนธ์เลยนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
มีคนจองแล้วใช่ไหมเจ๊
ใช่ใช่เอาไว้ริมๆหน่อย ค่ะขอบคุณค่ะพี่
จะได้สุกนะครับคุณมา
สุก วันนี้มีสุกพร้อมทานเลยนะครับ กำลังอร่อยนะครับ สุกพร้อมทาน เนื้อหอมๆเลยนะเนี่ย
แล้วแต่ลูกค้าครับ
ดีอยู่นะไม่นิ่มหรอกเนาะลูกค้าเนาะเนี่ยสวยเนี่ย
ครับกำลังดีนะครับ
ป้อมป้อมป้อมสวยเลย
ใช่ กำลังหวานเลยนะครับ
รีบขายรีบหมดเดี๋ยวคุณรับเหมาจะมาอีกแล้วตอนเย็น อย่าลีลา
<laughs> ยังให้มันพัดผ่านไปก่อนครับ
นัดกันแล้วตอนเย็นจะมา
<laughs>
นัดกันแล้ว5-6 โมงช่วงนี้
นู่นให้มันมา
มาเหมาให้ทุกวันเลย
แล้วครับ ให้มันมาดึกๆอ่ะ 4-5 ทุ่มนะครับ
3 โล 6ครับ
วันนี้ทุเรียนมีเยอะอยู่นะครับ 3-4 เข่งได้อยู่500 โลนะ พอได้อยู่ ที่บ้านหมดยังครับ
วันนี้หมดแล้ว
อ๋อ
พี่หน่อยพามาหาต่อเลยค่ะ
วันนี้ทุเรียนเข้าน้อยนะครับ
เรียกเข้าน้อยฝนตกแล้วลงน้อย
ครับ
แข่งเลยไม่มีครับ
ถามก่อนนะ
มีไหมครับ แข่งเลยมีไหมครับ
นี่เสร็จแล้ว
แข็ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ลองแป๊กเราพอด่วนพอแล้วเดี๋ยวถามที่เสร็จแล้วไม่ได้พอไป
นี่เหรอครับ
FC ที่อยู่ใกล้ๆตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการก็แวะมาเลยนะครับ ถ้าอยากกินทุเรียน ลูกใหญ่ๆภูสวยๆหวานๆนะครับผม
สวัสดีครับ
ต้องร้านเจ้อ้อมนะผมมีขายทั้งปีเลยนะครับผมตอนนี้เจ้อ้อมก็เคาะทุเรียนให้ลูกค้าอยู่นะกำลังเคาะ ส่วนพี่หน่อยก็ รับออเดอร์ทางแฟนเพจนะครับ
วันนี้150ครับ
ตอนนี้ลูกค้าก็มาต่อคิวซื้อเยอะเลยนะครับ ต้องขออนุญาต ลูกค้าด้วยนะที่เข้าไปอยู่ในเฟรมในคลิปวิดีโอของบ่าวนิพนธ์นะบ่าวนิพนธ์ก็ขออนุญาต นำไปลงในแฟนเพจ แล้วก็ ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะ ก็หวังว่าคงจะไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณมากบ่าวนิพนธ์ก็ขอบคุณล่วงหน้านะ150 บาทนะครับ บรรยากาศ ลูกค้า ส่วนบางคนเขาก็ไม่อยากจะเข้ากล้องด้วยก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่มีภาพของ FC เข้าไปอยู่ในช่องบ่าวนิพนธ์นะครับ
มีประมาณนี้ครับเนื้อไก่ฉีก
นี่นะพี่หน่อย
นี่ครับดูให้หน่อย
เอาที่ลูกค้ากินได้กินไม่ได้ไม่ต้องเอาเอาไหม
ครับผม ครับผม ที่เหลือมีแต่ลูกจิ้มครับ
จากตรงนี้เนาะ อะไรนะ
เหมือนกันเหรอครับ
เอ้าเหรอ
ครับผม ครับผม
ต้องเอาให้ถูกใจเลยนะครับ ลูกค้า
สวยอยู่นะเนี่ยเนาะข้างในอยู่
ประมาณนี้มีประมาณ
เอาแข็งไป
ไม่มีนะ แข็งก็แข็งไปเลยครับเหมือนคนเมื่อกี้เลย
ฝั่งนี้
ครับผม 5 โล 1ครับ 765ครับ ครับผม บอกเลยนะครับ บอกเลยรอสักครู่นะครับ
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
สุก พร้อมทานนะกำลังดีนะครับไม่ได้เป็น อะไรนะ ไม่ได้เป็นเนื้อปลาร้านะครับ
เอาแบบไหนครับ
สวยอ้วนดีจ้ะ
สุกพร้อมทาน
กำลังดีไม่นิ่มไม่แข็งค่ะ
ไม่นิ่มไม่แข็งครับ
กำลังหวานๆเลยนะครับ เอาแบบนี้ต้องกิน อร่อยครับ อร่อย แต่ถ้าใครชอบแบบกรอบนอกนุ่มในก็มันก็แล้วแต่คนชอบนะลูกค้า แต่ละคนมันกินไม่เหมือนกันนะครับ
540
30 บาท
แล้วภูใหญ่ๆมันโลเท่าไหร่
ราคาเดียวหมดเลยจ้ะวันนี้
ครับ10 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ดูลูกภูเป็นเป็นที่ ใหญ่
กิโลนะ5 โล
ค่ะ700เท่าไหร่ลูก
765ครับ
ภูใหญ่มากลูกนี้ครับ
ใหญ่มาก
5 โล 1
ต้องเลือก
ต้องที่ต้องการที่จะกิน
ลูกกลมๆแบบนี้นะครับ
ได้อะไรดาวสองลูกเลยลูกที่มือด้วยแล้วก็ลูกนี้ด้วยจ้ะ
สองลูกเลยนะครับ
เห็นไหมป้าเล็ก
จะกินแล้วจะกิน
สวยพอดีแล้วเนี่ย เกือบเปลี่ยนลูกแล้วใครเรียกใครเรียก
<laughs>
มาเลยมาเลยยกความดีความชอบให้
ภูใหญ่มากลูกนี้
เห็นไหมไม่แข็งหรอกเราบอกแล้ว มันจะแข็งก็ไม่แข็งนะข้างในสวยอ่ะ
ครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับลูกนี้ภูนี้
4 โล 2ครับ แล้วก็ลูกนี้ใช่ไหมครับ
พี่ก็เอาลูกนิ่มลูกเล็กให้พี่เขาลูกนึงสิ
อร่อย
เอาลูกนิ่มลูกเล็กให้เขาลูกนึง
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินก่อน
<laughs>
อร่อยมาก
เลือกให้ถูกใจไปครับลูกค้า
พอดีกิน มันหวาน
มันหวาน ชิมบ่เดี๋ยวป้าเอาให้มาป้าเอาให้มา
42
ได้ เอาลูกมา เป็นไงเป็นไง
<laughs>
เอาส่งลูกเล็กไปสักลูกไหมล่ะ เพิ่มไหม
โอ้โหสวยจริงครับ
ชอบไม่เหมือนกันแบบนี้
ตอนนี้ร้านก็
สวัสดีครับ
เปิดแล้วนะครับผมเวลานี้ก็
สมุทรปราการครับผม
บรรยากาศดีดีครับ มาเลย
ครับผม
วันนี้เจ๊บอกว่าทุเรียนเข้าน้อยนะครับ ลูกค้าที่อยู่ไกลก็น่าจะมาไม่ทันก็ถ้าอยากจะมาเล่นมาดูก็ได้นะครับ
ตกทุกวันไม่กล้ามาเยอะแล้วพี่บ่าว
ครับผม
สีฟูไหมเหรอ
สี่ภู
ตก
ป้าเจ้าสี่ภูได้ห้าภูแล้วอีกภูนึงให้ตัวเล็กเนาะ ตัวเล็กเอาคนเดียวเลยนะ
ได้สีฟูใหญ่ๆ
ฝนตกก็แค่ไหนก็ขายดีครับสำหรับร้านเจ้อ้อม
หมดเลยเหรอลูก
ลูกค้าก็ให้
พอดีคำพอดีคำ
การตอบรับอย่าง ล้นหลามเลยนะครับ
ตัวเล็กร้องอยากกินกินหน้าร้านเลยเข้ากล้อง
กินเลย
รีวิวให้ป้าหน่อยเร็ว
<laughs>
รีวิวให้หน่อยคุณแม่บอก
เขินเขิน
อร่อยชิมแล้ว
อร่อย
พี่หน่อยรับมาหนึ่งคำ นี่ช่างแล้วใช่ไหม
ครับผม
สวยอยู่นะเนี่ย น้องพี่บ่าว
อืม ครับพอดีกลมเลยครับ
ผมราคาอยู่ไม่น่าเกลียดหรอกง้อทุเล็ก
วันนี้ราคาขาย150 บาทนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองเลย นะครับผม
พรุ่งนี้จะไปขายได้หมดเลย
มาเลย
ระวังรถนะลูก
ตรงนี้ไม่ใช่นะ
จอดรถลงขวางตลาด
สำหรับลูกค้าที่ ไม่พกเงินสดก็สามารถสแกน QR code จ่ายได้เลยนะครับผมเป็นพร้อมเพย์นะ
อย่าเพิ่งร้องร้องทำไมคะ ถ้าพี่หน่อยไม่รับก็กดปิดเสียงด้านใต้
ออเดอ ร์ออนไลน์นะครับผม ตอนนี้คิว เจ๊ไม่ว่างนะครับผมต้องขออภัยด้วย
รับบ้างรับทันบ้างไม่ทันบ้างอย่าว่ากัน
ครับ มันไม่ทันจริงๆครับอยู่สองคนหน้าร้าน
โทรบ่อยๆโทรบ่อยๆ
เพราะว่าแอดมินไม่อยู่นะต้องขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวแอดมินจะปิดเทอมแล้วอีกเดือนครึ่ง
อ๋อแอดมินกำลังจะปิดเทอมนะครับผม
พอดีทุเรียนหมด
<laughs> ยังมีขายตลอดครับ สำหรับร้านเจ้อ้อมเนี่ย
1,215 บาท
265
ครับผม
นะครับ
สวยใหญ่ๆ
สวยครับโอ้โหขอบคุณครับ
ค่าทุเรียนไหนครับ
เนื้อยอดฮิตเลยนะกรอบนอกนุ่มในนะแต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีพอหรือเปล่านะ
จะได้ถูกความทานวันนี้บอกลูกค้าหน่อย จ้า
สุกพร้อมทานก็ดู
จ้าจ้า
สุกก็ ไม่ได้สุกเยอะนะครับผมก็พร้อมทานเลยอ่ะ ไม่ได้สุกเละ
นี่พี่หน่อยยกลูกนี้ไปกินลูกค้า
นี่นะครับ
215ใช่ป่ะ
กิโลสี่
215
ด้วยกันไหมครับ
กันตนาสัญญาสารนะคะแค่ค่ะ
ครับผม ดูนี่นะครับ
ใช่ใช่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้าจ้า
ขอดูสลิปด้วยครับ
จ้าเดี๋ยวแป๊บนึง
ค้าไม่ สะดวกพกเงินสดก็สามารถสแกน QR code จ่ายเป็นพร้อมเพย์ได้เลยนะครับ FC
กันตนาสัญญาสั่งนะครับ
สุดยอด
เบี้ย50ขอบคุณครับ
ว่า แม่ไม่ได้ยินหรอก
อะไร เออ ไม่เสร็จแล้วลูกนึง
คิวนี้ก็จัดไป2ลูกเลยนะครับ FC
อ๋อได้โอเค
จุกๆไปเลยคุยใหญ่
เออ
ตามสโลแกน ของทางร้านนะครับ
สวยนะเนี่ยสวยนะพี่น้องจ้ะ
ร้านทุเรียนเจ้อ้อมสวัสดีครับ เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
โอ้ หอมทะลุแมสเลยนะครับ <laughs>
เหมือนทุเรียนเลยลูกนี้ ทุเรียนเหมือนทุเรียน เหมือนทุเรียนเลยลูกนี้
มันจะปอกง่ายนะสุก เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลไปกินไปเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook บ่าวนิพลไปกินไปเที่ยวด้วยนะสวัสดีครับ